ครับผม พบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel กันอีกนะครับ เช่นเคย วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้พ่อดินสิพามาเบิงนะครับ มาเบิงร้านค้านะครับ ในซอยนะครับ มากินข้าวกินน้ำครับผม ชิวๆครับ วันนี้ชิวๆนะครับ วันนี้ชิวๆบรรยากาศสิเป็นแนวใดนะครับ สวัสดีครับ
พี่ครับ มันต้องปลูกกล้วยหน่อยปลูกกล้วยก็หั่นต้มใส่หน่อย
วันนี้ว่าจะมาขอถ่ายทำละครสั้นกับพ่อค้าคนหล่อ
พ่อค้าไม่ได้แต่งหน้าด้วย
บ่แต่งหน้าก็หล่อคือเก่าแล้วครับพุ่นนะเบิ่งแขนมันครับ
เอาลูกทุ่งลูกทุ่งนั่นแหละ
เหลี่ยมมาบ เหลี่ยมมาบ
มันต้องแต่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
เมนูเหมือนเดิม เหมือนเดิมกะจำได้บ่ครับเหมือนเดิม ผัดกะเพรารวมมิตรไข่ดาวแซ่บๆโอ้เบียร์เบิดกระป๋องหนึ่งแล้วตัวเนี่ย
<laughs> รอกับข้าวรอนานมันไม่ไหวท้องมันร้อง
รอกับข้าวรอนานโอ้
ท้องมันร้อง
พ่อค้าต้องไวๆเด้อพ่อค้าเนี่ย
ความดันก็ขึ้น
เอาความดันก็ขึ้นมาสั่น
ขึ้นไม่เป็นเวลานะความดัน
เอ้ยดันไม่เป็นเวลานะครับ บรรยากาศก็บ่ค่อยแดดครับ แดดแบบจังไดล่ะนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆจะแดดก็ไม่แดดครับ ตอนเที่ยงครับหิวข้าวนะครับ ก็เลยจะมา
ต้มอยู่ในตู้เย็นเขาไม่ออกมา
กินข้าวนะครับ อาหารตามสั่งก็เลย
เราก็แช่ตู้เย็นไว้
จะเอาบรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศ
บางทีเราก็ไม่ค่อยได้
ในซอยชุมชนนะครับ ในชุมชน
เกียร์ไม่ได้สนใจเรื่อง
มาให้ชมกันนะครับ
อะไรอะ
การเป็นอยู่จังใดนะครับของพ่อดินนะครับจังใดก็
ไอ้ ไม่ปวดก็เหลือตั้งเยอะ เอาทำน้ำจิ้มไปกินสิอะไรนะพริกป่นอะไรอ่ะ
ฝากช่องพ่อดิน แม่นิด Channel กันด้วยนะครับ
ป่นอะไรพวกนั้นน้ำตาลนี่ป่น
ฝากติดตามผลงานนะครับ ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ
นั่นแหละใส่เกลือแล้วก็ใส่
มือใหม่หัดทำนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปครับไปครับ เดี๋ยวผมสิไปนั่งถ่าเลยเนาะครับเนาะ นั่งรอเลย นั่งรอได้แล้วนะไปนั่งรอ
เท่าไหร่อ่ะ
นั่งรอนั่งรอ ครับ
ครับแต่2 บาท ถูกๆไปเลย
บรรยากาศในร้าน ครับ ก็จะประมาณนี้
ครับ เสียชาญเขาจะไปเอาสังกะสีอีกเขาบอกเลยนี่ นั่นแหละจะเอาเยอะ จะให้ใครไปคัดไม่รู้ ยาว5 เมตร ยาวจะไปเอา
เมื่อวานเนี่ยครับว่าปิดร้านเต้ไม่เว้นบ่เมื่อวานเนี่ย
ร้านขายดีอยู่
อ๋อ
ร้านขายดีอยู่
ได้ข่าวว่าได้สามแรงสี่แรงเมื่อวานเนี่ยได้ยินข่าวว่า
ฮะ
ได้ข่าวว่าสามแรงสี่แรงเมื่อวาน
เออสามแดง
คือโพดคือโพดเนี่ย
ขายของทุกวันเรารอวันอาทิตย์วันเดียว อาทิตย์ละสามเด้ง
โอ้เด้งคือเขาเนาะเด้งของเขาอีก
เด้งนิดนึงเด้งเยอะ เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์เนาะ วันนี้ก็จะสามเด้งแล้ววันนี้ บันเทิงตั้งแต่9 โมงแล้วเนี่ย
โอ้ เปิดเช้าอยู่บ่มื้อนี้
ครับคุณจะเข้าอยู่
อ๋อครับ นี่แหละครับบรรยากาศหน้าร้านครับ เป็นไงครับหน้าร้านโอ้ บรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ อาหารตามสั่ง อร่อยครับอาหารเพิ่นนี่แซ่บนะครับ ต้องการันตีเลยครับความแซ่บ นะครับไม่ว่าจะเป็น ลาบก้อยนะครับอาหารตามสั่งมีทุกอย่าง ครับ ร้านไม่ใหญ่แต่อุดมไปด้วยคุณภาพ นะครับ เอาไข่น้ำได้ไหมไข่ไป อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ สีเบิ้งกันครับสีเบิ้งก่อน เป็นยังไงครับ โอ้บ่ธรรมดาครับ ได้แล้วได้แล้ว ครับ ก็จะเป็นเมนูโปรดของผมนะครับมากินทุกครั้งก็จะนะครับผัดกะเพรา รวมมิตร ไข่ดาวนะครับ ไม่แพงครับไม่แพง ลุยกันเลยครับลุยกันเลย แซ่บๆครับแซ่บๆครับ ครับ เดี๋ยวผมจะถือโอกาส ของมื้อนี้เนาะครับคลิปนี้บอกสู่ฟังนะครับว่า ครับผม
เป็นยังของพี่ต้น
ว่าช่องของพ่อดิน
เป็นยังมันมา
เป็นหยังคือตั้ง ชื่อพ่อดิน แม่นิด Channel นะครับ จริงๆตัวผมเองก็ชื่อดินเนาะครับ แฟนก็ชื่อนิดก็เลย เราอยากจะ ไปเที่ยวไปไหนก็ไปด้วยกันก็เลยอยากจะ เอาชื่อนี่เป็น ชื่อของสองเรานี่เป็นชื่อช่องนะครับ แต่ว่า ส่วนมากนะครับก็สิ เห็นผมนะครับได้หลายคลิป เห็นผมได้หลายคลิป อย่างเดียวคือบ่มีเวลานะครับ การทำงานนะครับอยากการอยากงานนะครับ ไม่มีเวลา คลิปล่าสุด ที่ผมไปก็ได้ไปคนเดียวนะครับ วันไหนมีโอกาสหยุดพร้อมกันนะครับก็ อาจจะลงคลิปนำกันนะครับ ก็จะเห็นผมกับเมียนิดเนาะ ลงคลิป ส่วนมากจะ ผมก็จะทำคลิป การทำงานนะครับ ก็เลยจะเป็นคลิปเดียวนะครับจะเป็นคลิป สาระน่าดูสาระน่ารู้นะครับ คำใดที่พ่อดินเว้า จะว่าชัดเจนนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับ พ่อดินก็เป็นคนอีสานนะครับบางทีเว้าไทยเว้าลาวผสมกันก็ มีสะดุดมีติดๆบางๆนะครับ ครับ กินข้าวนำกันครับกินข้าวนำกัน ตั้งแต่พ่อดิน แม่นิดเปิดช่องมาก็ได้ประมาณ 7-8 เดือนได้นะครับเนาะ กดติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ฝากเนี่ยนะครับเด้อฝากกดติดตามฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อดินแม่นิดนำ
นี่เนาะ
อาจจะ เป็นช่องที่ หรือว่ามีโอกาส มีเวลาทำ คลิปแบบไหนนะครับก็แล้วแต่โอกาสนะครับอาจจะมีหลากหลายนะครับไปเที่ยวบ้างทำบุญ หรือว่าการทำงานนะครับ สาระน่ารู้นะครับแนะนำเรื่อง อุปกรณ์หรือว่าความรู้ทั่วไปนะครับ ของพ่อดินที่เคยสะสมมานะครับอยากมาแชร์ ได้หลายคลิปนะครับที่เฮ็ดมา ช่องของเฮา บ่ได้เจาะจงนะครับว่า จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนนะครับ ก็คอนเทนต์หลากหลายนะครับทั่วไป เหมือนกับเราใช้ชีวิตประจำวันเราก็จะมาถ่ายทอดนะครับถ่ายทอด หรือว่าแชร์ ประสบการณ์แชร์ความรู้หรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราไปเที่ยวกันกันนั่นแหละครับ เป็นคอนเทนต์นะครับ เป็นคอนเทนต์ชีวิตจริงนะครับ
จากขยำแก๊ส15 โลถังครับ
ส่วนมื้อนี้พ่อดิน ก็คือ มาถ่ายทอดนะครับ การเป็นอยู่ง่ายๆนะครับ ของคนต่างจังหวัด บ้านเฮานะครับการเป็นอยู่ง่ายๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นห้องเช่าร้านค้าแถวๆนี้นะครับก็มีแต่คนอีสานบ้านเฮานะครับมาทำงานหาเงินนะครับ ผมเองก็ มาร้านนี้แหละครับ อีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นที่พึ่งนะครับ กับข้าวกับน้ำนะครับ อาหารการกิน ก็เลยอยากจะ มาแชร์ มาให้ดูนะครับการเป็นอยู่ ของร้านค้า
มันหนุนตื่นยังมันหนุน
ในชุมชนในซอยนะครับการมาอยู่ก็ใส่ชีวิตจังไดครับคนต่างจังหวัดบ้านเฮานะครับ ผมยอมนะครับว่า สมัยนี้ กับสมัยย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วนี่ จะคนละอย่างนะครับจะคนละบรรยากาศกันเลย นะครับ จะเล่า สู่ฟังนะครับย้อนไป10 กว่าปี 10 กว่าปีที่แล้ว นะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ก็ขายดีขายไปหมดแล้ว
ของคนบ้านเราคนใช้แรงงานก็จะเป็นวันหยุดนะครับเพิ่นก็
ลองกองแกงลองแกงแปดเก้าห่อ
ได้ยินแต่เสียงเพลงนะครับแถวนี้
ขายดีเหมือนมาที่
เพิ่นจะ หาแนวกินนะครับบ่ว่าจะเป็น
พักผ่อนตามอัธยาศัยป่า
ซื้อเนื้อซื้อหยังมาย่างนะครับร้องเพลงร้องรำทำเพลง
ไม่ขาย มันไม่น่าจะอยู่นะ
สนุกนะครับ ไปตรงไหนก็มีแต่เสียงเพลง
เงียบป่า
นั่งฉลองกันนะครับพักผ่อนแต่ทุกวันนี้
แต่คนในซอยเงียบนะแต่ว่าในร้านเราไม่เงียบ ข้าวกล่องก็ไป
ทุกอย่างอะไรมันก็เปลี่ยนไป เพื่อฐานะ การเป็นอยู่นะครับ บางคนก็มีหนี้มีสินนะครับ มีหนี้มีสินซื้อบ้าน ซื้อรถนะครับ พอเรามีภาระหนี้สินนะครับทุกคนก็วันหยุดก็ ถ้ามีโอทีก็ไม่ได้หยุดนะครับ หาเงินเพื่อ ค่าใช้จ่ายนะครับมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องหาตังค์เพิ่มขึ้นก็ไม่มีเวลา มานั่งกินมานั่งฉลองกันนะครับ
เอาถุงลง
สมัยก่อนค่าแรงก็ถูกนะครับค่าแรงก็ถูก สินค้าอย่างต่างๆก็ถูกนะครับเพิ่นก็สามารถนี่นะก็สามารถสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันได้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ทุกคนไม่มีความคิดที่จะ ซื้อบ้านซื้อรถนะครับ ขอให้ได้ตังค์ ขอให้ได้ตังค์นะกลับบ้านปีใหม่มีตังค์ใช้นะครับคิดอยู่แค่นี้นะครับคนต่างจังหวัดเราเมื่อก่อนเนี่ย
คุยมันกันไหนหรอก เราต้องกำลัง
วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยว่าถ้าเป็นวันหยุดนะก็นะครับ
ร้าน
ทำให้กินกัน
จ้า
ตามที่พักก่อนนะครับทะเล มันทะเลก็ตามเขื่อนนะครับ ตามแม่น้ำตกตามอะไรต่างๆ
ไม่เป็นเรื่องเราใช่ไหม
จะเปลี่ยนสถานที่จะเปลี่ยนสถานที่
ของมือสองอะเนาะ
เที่ยวนะครับพักผ่อนกัน ทุกวันนี้ก็ไม่ไปไหนนะครับต่างคนต่างมีภาระนะครับต่างคนต่างมีภาระนะครับก็เกิดอื่นนะครับ เงียบนะครับ
มันรูเยอะ หน้าบ้านต้องใหม่อย่างเดียว
การเพิ่นบ่ไปทำงานเพิ่นก็พักผ่อนครับ จะไม่มีการมานั่งฉลอง มีฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่มีนะครับ
ถ้าเอามาทำเพิงอะไรได้อยู่
มาทำเถียงนาทำอะไร
หน้าเพียบเลย
มาทำงานทุกวันนี้หนุ่มสาวแทบไม่มีนะครับ มันจะมาเป็นคู่เป็นคู่
นึกถึงเมื่อก่อนป๋าสมัยเป็นเด็กน้อย
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
ไปนอนอยู่กระท่อมนาน่ะ ไม่รู้กลัวอะไร
เมื่อก่อนนี้มีแต่หนุ่มสาวๆครับมีแต่คนหนุ่มคนสาวนะครับมาเฮ็ดงาน
เยอะเขานะชอบนอนนั่นนะ
จับปลาป่ะที่บ้านนะ อยู่กลางนาจับปลาป่ะ
สนุกดีป๋า
อ๋อก้อนหนึ่งว่าสองพ่อไปช่อน
ไปส่องไฟน้ำมันไหลตามคลองเลยป๋า ปลามันออกหากินกลางคืนเนาะ
ไม่มีโก้มั่งนะ
ปลาดุกปลาช่อนมีแต่ตัวใหญ่ สนุกเมื่อก่อน ยิ่งหน้าหนาวนี่ป๋าน้ำมันแห้งใช่ไหม
พ่อนาพ่อ
ปลามันตะกายมา เหมือนรถเก๋งเลยป๋าเต็มไปหมดน้ำมันแห้ง
พี่โก้ไม่เห็นเลย
ปลาหมอนี่เพียบเลยนะ
ปลาหมอปลาช่อนมีทุกปลาเลยป๋า
ที่ร่วมมากที่แล้ว
แล้วไปรื้อจอกแหนออกมาที่มันแห้งมีแต่ปลา
ครับผม
สมัยก่อนเนี่ยเดินไปกลางนานะที่เขาไถนาเดินไปไหนก็เจอปลาหมอ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ จะได้ก็ฝากช่อง
ไม่หมดไม่อยาก
เล็กๆของพ่อดินแม่นิด Channel
ทุกวันนี้ก็
นะครับ
มันก็มีอยู่แต่มัน
ฝากติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้
ไม่เหมือนเดิม
ยาก
ครับ
ทีนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะทำนาไม่มีคันนาแล้ว
ฝากซอยเบิงนะครับ ซอยเบิงซอยติดตามนะครับคอมเมนต์นะครับ
เมื่อก่อนมันเป็นคันนาไง มันเป็นแอ่งตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ตะกายมา
อันใดดีบ่ดีนะครับ ช่องเฮาจะได้พัฒนานะครับ
ตรงไหนน้ำเยอะมันก็ตะกายไปตรงนั้น
คำติชมจะได้พัฒนาช่องให้ดีขึ้นนะครับ
ปลาเยอะจัง
ถ้ามีโอกาสพ่อดินแม่นิดก็จะพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเพื่อแชร์ นะครับแชร์บรรยากาศ
ขายบ่อนั่นน่ะ
ให้เบิ่งนะครับ
พันสองพันปลาหมดเลย
ถ้ามีโอกาสก็จะทำพวกขนมนมเนยนะครับกินแล้วก็แชร์ให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิป วันนี้นะครับวันหยุดวันแม่ก็ขอให้ทุกท่าน
บ้านเรามิดเลยบ่อเบลอล่ามีปลาตัว
มีแต่ความสุขนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณแม่ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ คุณแม่ทุกๆท่านให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เมื่อเช้านี้ผมก็ โทรไปอวยพรให้ท่านแล้วนะครับขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้แล้ว
ยุ่งยากทำไม่ได้
บ๊ายบายครับผม
แล้วก็ใครมีงัวก็ต้อง